โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระสุเวท ปัทมวังโส ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายกองบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลา โดยประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรสมบูรณ์ นาคหนุน กัลยาณมิตรกิมเฮียง บวรธรรมจักร กัลยาณมิตรจามร พงศ์ปลื้มปิติชัย และกัลยาณมิตรนิสาชน สวนอนันตภูมิ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรสุรีรัตน์ วงจันทร์ กัลยาณมิตรอิสระพงศ์ สามหมอ กัลยาณมิตรอัครภัค ทราน กัลยาณมิตรประภาพร และกัลยาณมิตรอเลน คาเดรอน นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดกัลยาณมิตรปราณีโควิน โดยผู้แทนกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรสายใจสุริยะชัย พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตปล่อยสัตว์ปล่อยปลา ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา ถึงอานิสงส์ของการให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ซึ่งสร้างความประทับใจแก่ทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ